มาว่าเมนูสุขภาพของหมาอีกแล้ว กุ้งแห้งตัวตัวๆนะเข้มน้ำชุบแดงแล้ว
เมนูของมะวันนี้ฟินฟินไปเลยเทสำคัญคือห้ามลืมใส่กะปินะจ๊ะเธอ เดี๋ยวมันจะไม่โรยเอานะสดหมดค่ะ
พริก
มะก็เลยใช้พริกแห้งนะคะ แล้วก็ใช้ส้มข้ามเปียกที่แบบว่าไม่ไหม้ของปีนี้เลยแล้วเราจะไปต้มกะทิกันต่อนะจ๊ะ
และ เสร็จ
กะทิก็คั้นเองสดๆหอมๆนะคะ ใส่หัวหอมปรุงรสเกลือน้ำตาล แล้วก็ตามกับกุ้งแห้งตัวเติบๆของเรานั้น รีบใส่ปีกล้วยตามลงไปนะจ๊ะ นี่เลยมะจะตั้งปีกล้วยให้เดือดดีก่อนนะคะ จากนั้นก็จะตามกับผักเลี้ยงจ้าประจำฤดูกาลของเรา
ผัก พอ
จะเป็นอีกเมนูสุขภาพได้ไหมคะ แต่ที่แน่ๆหน้ากะทิกินได้นะคะ เพราะว่าตัวกะทิอาจจะมีไขมันตัวดีอยู่กินโคกับผักประจำฤดูกาลประโยชน์เยอะกุ้งแห้งมีโปรตีนหลาวดูทุกคนก็ลุกเนียงจุ่มน้ำชุบแดงนะคะ
เนาะ แล้ว
อือหือ ตามกะปิในตะกร้านะจ๊ะ